จากโรงเรียน Bansapam School วิทยาครับ ในวันนี้ผมอยากจะทราบว่า ด้วยความที่ว่าท่านอยู่ในแวดวงของการทหารมาด้วยอายุอานามค่อนข้างมาก อยู่ในแวดวงของการทหารมานานมากๆท่านได้อบรมนักวิชาทหารหลายรุ่นแล้ว และท่านก็ยังเป็นรั้วของแผ่นดินให้ชาติแห่งนี้อีกด้วย ผมอยากทราบว่าเมื่อเกิดยามศึกสงครามหรือท่านจะต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่ข้างนอก ท่านมีเคล็ดลับหรือมีวิธีการปลุกใจอย่างไรให้กับพลทหารของท่านบ้างนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่าผมก็เป็นสภานักเรียนอยู่ด้วยแล้ว คณะกรรมการสภานักเรียนของผมพอทำงานเหนื่อยๆผมก็ต้องการที่จะปลุกกำลังใจของเขาให้กลับมาอีกครั้งนะครับ ผมเลยอยากทราบเคล็ดลับตรงนี้ครับ ขอบคุณครับ
ถูกไหมท่าน คำถามที่น้องถาม คือทักษะความเป็นผู้นำที่จะต้องปกครองน้องๆนักเรียน ชั้นที่ต่ำกว่าพวกเราแล้วก็เพื่อนส่วนหนึ่งจะทำยังไง ลุงแม่ทัพกุ้ง พาทหาร เข้าสู่น้ำรบเป็นหมื่นคน เอียงจำไว้ อย่าแบ่งฝักแบ่งฝ่ายน้องเป็นผู้บริหาร ต้องมีความเสมอภาคมีเหตุมีผล ในการตักเตือน พูดคุย ให้โอกาส มีความเมตตาต่อ ลูกน้อง